ซูมาเล่ไปตันมาได้ครับเอาละครับซูมาเล่เล่นกับดาก้า เนี่ยมีซูมาเล่ทำเกมอยู่คนเดียวมาที่สกิปขวาสุดมีจัสตินเอาไงเปิดยัดมาบ๊อบบี้ลิสหน้ากรอบโทษบ๊อบบี้ ยิงแป๊กเข้ามือวาดี้ลงโลกเอาแล้วครับ2-1เฮ้ย2-1อย่าล้ำนะ เอาไม่ล้ำครับเอาแล้ว2-1ครับไม่ล้ำหน้าครับยังไม่จบครับสงครามยังไม่จบครับได้จากเจมี่วาดี้ครับ เอาแล้ววาดี้ได้โอ้โหมาท้ายเกมยังมีลุ้น
Might be a few fans coming the opposite way back up the concourse to see that, because they will have heard
อ่ะอย่างน้อยก็ได้อีกเฮือกนึงอ่ะอย่างน้อยก็ทดเวลา 5-6 นาทีอ่ะทุกคน
Give him that kind of opportunity. 9 times out of 10 he puts it
คือบ๊อบบี้ลิสมันแป๊กแล้วนะครับกลายเป็นที ไอ้บ๊อบบี้ลิสมันจะยิงมันแป๊กเลยทุกคน ไปฉลับไปฉลับแล้วไปเข้าทางวาดี้แปะโล่งๆเฮียวาดี้จัดให้หมายเลข9มาหน่อยครับ 2-1ครับ อีก3 นาทีครึ่งครับโอ้ถ้าไม่เสียประตู 2-0 นี่มีลุ้นเลยนะครับ90 นาทีครบแล้วครับ เอตูบิยาน ผ่านบ๊อบบี้ลิสมาครับไปถึงจูริโอทด5 นาทีครับ แล้วที่เกาะจูริโอเล่นยากต้องเพสครับดาก้าดาก้าดาก้ามาพี่นี่ขวามีซ้ายมีวาดี้คนเดียววาดี้ไปยิงเรียบร้อย2แล้วโอ้โห หน่อยบ๊อบบี้รีดครับเลสเตอร์2เท่าครับหัวใจมาหน่อยหมายเลข14มาด้วยครับนี่ของจริงครับจิ้งจอกแบบนี้ครับ เรียบร้อยก็2เท่าครับหัวใจมาเลยครับ หมายเลข14มาครับ เลือดจิ้งจอกเป็นข้นนะโอ้โหทำได้ครับ เนี่ย โอ้โหบ๊อบบี้ลีครับไม่ได้มีอะไรกับเกมครับแต่ว่าจังหวะนี้ไปบี้มาช่วยครับ สุดท้ายเป็นมาวิดี้ครับไปบล็อกมาครับนี่มาวิดี้บล็อกแล้วป้ายต่อให้วาดี้ วาดี้ไม่ยิงนะนี่คือความเก่าครับป้ายต่อให้กับบ๊อบบี้ลีครับยอดเยี่ยมครับ โอ้โหครับหัวใจจะวายครับทุกคน2 เท่าครับเหลือจะเชื่อ แล้วเวลายังไม่หมดด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับจิ้งจอกสยามครับ1 แต้มวันนี้ผมให้นิตลอยเลยครับเอาไป100 กะโหลกครับรุดครับ แฟนผีแดงผมว่าคิดถึงรุดอ่ะ เปลี่ยนตัวถูกจุดครับ เปลี่ยนถูกเอาบ๊อบบี้ลีดลงมาถูกนะ เอาบาวิดี้ลงดาก้าลงบ๊อบบี้ลีดลงนี่ถูกหมดเลยครับ สงครามยังไม่จบครับเหลืออีก3 นาทีกว่าครับ
Of this Leicester City side.
ทด5 นาทีครับทุกคนครับตอนนี้ผ่านนาทีครึ่งครับ โอ้หัวใจจะวายครับ สุดจัดครับทุกคน ไปกันต่อลุ้น3 แต้มครับมา ตอนนี้คือมีแต่กำไรกับกำไรแล้วครับ จะแพ้แล้วกลับมามี1 แต้มหรืออาจจะลุ้นถึง3เพราะนิตลอยอยู่ที่นิตลอยแล้วครับ